สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องความศรัทธาสามารถที่จะเยียวยารักษาโรคได้นะคะ จากหนังสือที่ชื่อว่ากฎแห่งความศรัทธาเล่มนี้ค่ะ ในหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ มีการพูดถึงเรื่องนี้ไว้ดังนี้ค่ะ ถ้อยคำเปลี่ยนชีวิตหนึ่ง พลังความเชื่อที่ไร้ขีดจำกัด และปาฏิหาริย์แห่งการรักษาโรค สิ่งแวดล้อมของคุณ บุคลิกภาพ และอนาคตอาจเปลี่ยน หากคุณเปลี่ยนจิตใจของคุณ พลังหลักเบื้องหลังสิ่งนี้คือพลังศรัทธา ศรัทธาเหมือนกับการติดตั้งระบบประปาที่บ้านของคุณ เมื่อเปิดก๊อก น้ำจะไหลออกจากระบบประปาที่เข้าบ้านคุณ นี่เป็นศรัทธา แม้จะมีน้ำอยู่มากมายในระบบประปา แต่หากคุณไม่เปิดก๊อกน้ำด้วยความศรัทธา น้ำจะไม่ไหลรินออกมา ทำนองเดียวกันด้วยความเชื่อ การยืนยันและการยอมรับ คุณจะได้รับพลังอันไร้ขีดจำกัด พลังความเชื่อเป็นสิ่งที่มักไม่มีสอนกันตามโรงเรียน คุณจะเรียนรู้ได้เฉพาะในศาสนา และการศึกษาด้านศาสนา เหมือนอย่างบิดาที่แท้จริงของคุณ พลังไร้ขีดจำกัด และไม่รู้จักความพ่ายแพ้อยู่บนสวงสวรรค์ คุณจึงต้องเป็นอย่างนั้นด้วย ไร้ขีดจำกัด และไม่รู้จักแพ้บนโลกนี้ นี่คือความหมายของคำว่า เอาชนะในเชิงศรัทธา ศรัทธาสามารถรักษาความป่วยไข้ได้ โครงสร้างหลักของร่างกายของคุณจะเปลี่ยนไปตามแนวคิดเรื่องชีวิตของคุณ และภาพลักษณ์แห่งตัวตนของคุณ เซลล์เม็ดเลือดแดง และขาว และภูมิคุ้มกันในเลือด ก็ยังทำงานอยู่ทุกวัน ขณะที่ได้รับพลังชีวิต จิตวิญญาณแข็งแกร่ง กิจกรรมของเม็ดเลือดเหล่านี้จะเปลี่ยนไป ขึ้นอยู่กับว่าคุณคิดแบบไหน เม็ดเลือดจะเริ่มต่อสู้กับไวรัส และสิ่งที่เป็นอันตรายกับคุณ ขับมันออกจากร่างกาย เซลล์มะเร็งและเนื้อเยื่อที่ไม่ดีจะขับทิ้งไป และได้รับการทดแทนอย่างรวดเร็ว ด้วยความคิดของคุณนี้เอง สิ่งไม่ดีจะถูกขจัดไปค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะคะ ที่ว่าพลังความคิดความศรัทธาสามารถที่จะทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นเซลล์ที่แข็งแรงด้วยค่ะ โอเค ต่อไปเรามาเพิ่มพลังศรัทธาของเรานะคะ ด้วยการสวดมนต์ประจำวันค่ะ วจนะแห่งความจริง บทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสง แสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะ ด้วยชีวิตนี้ มนุษย์จึงได้มีชีวิต ด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการณ์ ชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากล แสงอันเป็นสากลสาดส่องมา ให้ความสว่างทุกหนแห่งทั่วพื้นพิภพ นี่คือแสงสวรรค์ แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดังรุ้ง เชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดิน แผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะ สีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอน สีขาวสีแห่งความรัก คือการช่วยให้รอดพ้นบาป สีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรม คือการเอาชนะความชั่วร้าย สีม่วงสีแห่งวินัย คือการบูชา สีฟ้าสีแห่งเหตุผล คือความคิด สีเขียวสีแห่งธรรมชาติ คือความกลมกลืน และสีเงินสีแห่งศาสตร์ คือความพัฒนาก้าวหน้า อาสีทั้งเจ็ดรวมกันผสาน ส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะ อาณาจักรแห่งพุทธะคุ้มครองโดย พระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ด ที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตา ที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะ อนึ่ง นี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณอีกนัยหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะ บุตรแห่งพุทธะ อีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์ มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้ จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญ จิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลาย จิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณ ประดุจเรือลำเล็กที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิต เพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็ก หากไร้ผู้บังคับ เรือก็จะลอยไปเกยตื้น ผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจ หากจิตใจเกิดผิดพลาด เรือก็จะล่องไปชนหิน แตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่ามีบทพระธรรม เป็นประดุจไม้ถ่อเรือ ที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดังแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไป ตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์มีอยู่สามชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจจะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไป บนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากปีศาจชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจ จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลายรักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลายล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่าจะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน คำอธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เอลคันทาเร ท่านผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งเหล่าแสงสว่าง พลังทั้งมวล ปัญญาทั้งปวง และความรักทั้งหลาย โปรดประทานแสงสว่างให้เราด้วยเถิด โปรดประทานพลังให้เราด้วยเถิด โปรดประทานปัญญาให้เราด้วยเถิด โปรดประทานความรักให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาของเรา โปรดคุ้มครองโลก ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งความรักนี้ด้วยเถิด โปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดประทานหนทางสู่อนาคตให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณสำหรับแสงสว่างที่ท่านประทานให้เรา ขอขอบพระคุณท่านด้วยใจจริงของเรา คำอธิษฐาน ต่อเทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ข้าแต่เทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ผู้ซึ่งสถิตอยู่ในดวงจิตเบื้องลึกของข้าพเจ้า ผู้เป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิต ผู้เป็นแสงแห่งความหวัง ผู้เป็นแหล่งที่มาแห่งปัญญา ผู้เป็นเกราะป้องกันแห่งความกล้าหาญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใคร่ขอวิงวอนท่าน ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรตนด้วยเถิด ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าขัดเกลาจิตใจด้วยเถิด ทุกๆวันได้โปรดให้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ดี แก้ไขหนทางเดินชีวิตให้ถูกต้อง และคุ้มครองข้าพเจ้าจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดช่วยชี้ทางให้แก่ข้าพเจ้าในทุกๆวัน เพื่อชักพาชีวิตของข้าพเจ้าให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ขอขอบพระคุณท่าน โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่วันนี้ร่วมสวดมนต์ด้วยกันค่ะ แล้วก็ในครั้งหน้าก็คือจะมีการสวดมนต์อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ